อุ๊ย
จริงนะเว้ยนะ
กลับเข้า
ครับ
เดี๋ยวเราเลิกอ่ะเดี๋ยวไป
กลับ
อ่าฮะ
เต็มที่เลยเดี๋ยว
เอ่อ
ครับ
เลี้ยงเองนะนะ
กลับเข้าสู่
ได้ครับไปร้าน
เออ
ช่วง
เดิมเนาะ
ร้านเดิมมันจะจะ
ที่สาม
ครับได้
ไปร้านไหน
เอ่อ
ครับผม
กลับ
เราใช่ไหมเออ
<laughs> ถูกสิ
โอ๊
ร้าน
ย
อะไรอ่ะโอ้ยอะไร อันนี้มัน
รายการเขามาแล้ว
อุ้ย
โอ้ย
เออแม่
เพลินเพลินเพลินไปหน่อย
แม่ก็กำลังเคี้ยวลิ้นอยู่
เที่ยวเล่นอะไรเนี่ยจะไปร้านไหนอะไรนี่ไปด้วย ไปด้วย
ชื่อ
ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ไก่ย่างสุขนิยม
ชื่อร้านอะไรนะ ไก่ย่างสุขนิยมอยู่แถวไหน
อยู่บึงคำพ้อยลำลูกกา
มือครับพอมีฝากเบอร์ไหม
บอกเบอร์ไม่ได้ จำจำเบอร์จำเบอร์ไม่ได้
เอาจำเบอร์ได้ทุย เอาเดี๋ยวค่อยไปกันเนาะเออโอ
อร่อยอร่อยไก่ย่าง้สุขนิยมอร่อย
เอาดีดีดี
อร่อย น้ำเอ่อน้ำองุ่นมีฟอง
อื
เอ่อน้ำเก๊กฮวยมีฟอง
ม หมายถึงมันเน่าอะเหรอ
มันอร่อยน้ำน้ำแข็งน้ำแข็งเย็น
มันอร่อย อ๋อ
แล้วก็มีลีด้วยมีลี
อื
อ๋อ
ลีลีข้าวสาร
ม
นี่นี่ มึงนี่ไหลไปเลย คิดว่าเขาโง่นะเลย แม่ จะ
ยังไม่หายแห้ง
แต่ขออย่างนะที่หลังจะเข้ารายการรายการไอ้โปรดิวเซอร์นั่งกันสลอนนี่บอกกันมั่งกูไปนินทาอะไรออกไปบ้างก็ไม่รู้
รู้ทวนรู้กันหมด
เสีย เสียหมดเลยเนี่ย
เอออะ
เออ
มาต่อในช่วงนี้ ช่วงชีเสิร์ฟ ช่วงชีเสิร์ฟ
อ่า
ก็จะเป็นช่วงที่ให้เขามาแสดงความสามารถเอ้อ
โอ ตีลังกา
เห็นบอกว่ามีไอดอลในดวงใจด้วย
พ่นไฟ
ครับ
ไอดอลคือ
ไอดอล
ไอดอลไอดอล
อ๋อไอดอลไอดอลไอดอล
อ๋อไอดอลไอดอล
ไม่กับฮาแม้บอก
ผมยืมหน่อยได้ไหม
โอ้โหแม้ อันอีหยังเดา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 ก็รู้สึกชอบอ่ะ
อ๋อใคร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 
เออ
ตอนแรกผมไปชอบพี่ไผ่พงศธร
เออพี่ไผ่
แล้วก็ สักพักหนึ่งเอ่อมามาชอบมีอาตัวเองเป็นไอดอลอ่าไม้พิรมพร
จริงๆทั้งพี่
อ๋อ
อ่า
ไผ่พงศธรแล้วก็พี่พี่ไม้พี่ลอยเขามีเมียหมดแล้วนะ
แล้วก็พี่ไม้อาอาไม้พี่ลองพอ
ครับ
แต่กูนี่
คนละ
อ๋อยังยังไม่ใช่
คนละช่อ
อ๋อแล้วชอบโอ้ก็นึกว่ากูยังไม่มีผัวนะ
เอ้ย
อ๋อต่อต่อต่อ
ไป มีมีมีสองท่านนี้เป็นเป็นไอดอลมีพี่ไผ่แล้วก็มีอาไม้
อืม อาไม้
อาไม้พิรมพรก็ได้ไปนั่งคุยอาก็เลยบอกว่าถ้าอยากเป็นนักร้องก็ตั้งใจทำตัวให้ดีเอ่อ พยายาม ทำผลงานออกมาเรื่อยๆอ่าฮะ
อ
อื
ฮะ
ืม
ม
ประมาณนี้ครับ
อาไม้นี่เป็นญาติกันเลย
ครับเป็นพี่ชายของพ่อครับ
โอ
พี่ชายข้องพ่อ
เห็นไหมนี่คือทายาทต้องเรียกว่าเป็น บ้านนี้เขาร้องเพลงดีทั้งบ้าน
ร้องเพลงดีเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนะเห็นบอกว่าอาไม่นี่บอกว่าจะต้องมีผลงานออกมาเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวฝากผลงานที่อ่ะนี่จะดูช่องทางไหนมีเอออะไร
อืม
ครับ
ยังไงคนจะติดตามนี่เห็นไหมติดตามยังไงนี่
ครับ ครับ ผมฝากติดตามช่อง YouTube ของน้องโตด้วยนะฮะในชื่อช่องโตณัฐวุฒิแล้วก็ Facebook เป็นโตณัฐวุฒินะฮะ แล้วก็มี ไอ จี ก็ชื่อเดิมโตณัฐวุฒิครับ TikTok ก็โตณัฐวุฒิช่องจริง
อ๋ออันอันนี้คือช่องทางติดตามนะ
มีสี่ช่องทางขอบคุณครับ ครับช่องทางติดตาม
ค่ะ
เป็นช่องทางเดียวกับที่ตำรวจเขาติดตามจับเองได้เลยก็ช่องนี้
ใช่ครับผมใช่ช่องนี้เลยครับผมที่โดนรวบตัวก็
ใช่
ที่โดนรวบตัวกัน
ช่องนี้แหละครับเกมก็เพราะช่องนี้แหละครับ
ได้ข่าวว่าทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แล้วเลยเอง
เอาหมดเลยครับเอาหมดเลยครับ
ได้ข่าวว่าที่ผ่านมาได้กี่ล้านเม็ดนะ
ประมาณ สิบเกือบ
ไป
กว่า
เราไปพูดเรื่องนั้นทำไม
วิตามินซี
เอาวิตามินซี
โอ้
อ่าฮะ
มันคือแป้งมันคือแป้งนะลูก
ผมขายวิตามิน อ่า
มันจะโดนปิดรายการก็เพราะอย่างเขาเตือนแล้วไม่รู้จะเตือนยังไง ทั้งพูดจาหยาบคายเล่นทะลึ่งตึงตังลามกจกกระเปด
น้ำหมูแหละน้ำหมูทำหนูเป็นตอนแรกอะหนูมาจัดรายการแรกๆหนูเรียบร้อย
อ๋อ
เออ
ได้ได้นึกมึงพูดอย่างนี้
พี่คิมนี่เสียเพราะ น้ำหมู
ไม่ใช
น้ำหมู่
ใช่ไหมแล้วแล้วผมเนี่ยเสียเพราะสองคนเลยใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ใช่
เอ็งไม่เสียยังไงเรา
อะ อยากได้ยินเสียงเพลงเพราะๆมันต้องเริ่มแล้วสิ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นมีมีมีจัดรายการวิทยุอยู่ไม่ใช่เหรอเสียงแววแววดิผู้ชมเขาขอเพลงเพลงอะไรนะเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรนะที่ที่ผู้ชมเขาขอขอเพลงอะไรนะ
อ๋อ อย่าให้ความหวัง
อย่าให้ความหวัง
อย่าให้ความหวังอ๋อ
ครับ
อืมทุก
ตอบตอบคุณผู้ชมไปหน่อยที่ว่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กี่ปีได้ฟังแล้ว
ประมาณไม่เกินสามสี่ปีได้ฟังแน่นอนครับ
เอาฟังเลยนะเออ
โอ้ ย
ฟังฟังตอนนี้เลยได้ไหม
ครับ
ฟังตอนนี้ได้ไหม
นี่อ่า
ได้ได้ครับได้ครับ
เออมันต้องฟังตอนนี้เออเออ
อยากฟังอยากฟังเออ เอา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 ไหนไอ้ช่างสงช่างเสียงอยู่ไหนเนี่ยเปิดเพลงให้หน่อย เป็นหอบหืดตาย
หันมาฟังอ้ายถามจากคำได้บ่ ที่บอกให้อ้ายรอมันเพื่ออิหยัง รอให้เจ้าเบิดใจ จากเขาคนไกล คนนั้น หรือรอให้ความสำคัญของอ้ายเท่า เขา ถ้าหักกันบ่ได้ทั้งใจ ก็เอาคืนไปบ่เป็นหยัง ดอก ยังดีกว่าสิหลอกว่ายังหักลา อย่าให้ความหวังถ้าใจเจ้ายังบ่ลืมเขา อย่าหลอกให้รอถ้าเป็นได้เพียงเงา ของเจ้าเมื่อเหงาใจเจ้าบ่ต้องฝืนผู้เดียวยืนอยู่มองใด ที่ผ่านมาก็เพียงแค่เพราะใจ เฝ้าก็ไปหาคนที่เจ้า บ่เคยลืม ถ้าหักกันบ่ได้ทั้งใจ ก็เอาคืนไปบ่เป็นหยัง ดอก ยังดีกว่าสิหลอกว่ายังหักหลาย อย่าให้ความหวังถ้าใจเจ้ายังบ่ลืมเขา อย่าหลอกให้รอถ้าเป็นได้เพียงเงา ของเจ้าเมื่อเหงาใจเจ้าบ่ต้องฝืนผู้เดียวยืนอยู่มองใด ที่ผ่านมาก็เพียงแค่เพราะใจ เฝ้าก็ไปหาคนที่เจ้า บ่เคยลืม อย่าให้ความหวังถ้าใจเจ้ายังบ่ลืมเขา อย่าหลอกให้รอถ้าเป็นได้แค่เงา ของเจ้าเมื่อเหงาใจเจ้าบ่ต้องฝืนผู้เดียวยืนอยู่มองใด ที่ผ่านมาก็เพียงแค่เพราะใจ เฝ้าก็ไปหาคนที่เจ้า บ่เคยลืม ถ้าหักกันบ่ได้ทั้งใจ ก็เอาคืนไปบ่เป็นหยัง ดอก ยังดีกว่าสิหลอกว่ายังหักหลาย ได้โปรดอย่าให้ความหวัง
มดกัดหอยมันอีกแล้วหรือไงฮะโอ้ แม่ไว้เฮ้ยมันเป็นอะไรไฟดูดหรือไงฮะมันเป็นอะไร โอ้ เดี๋ยวเอาเอาเอาฟาดมันสักทีสิเอาฟาดมันสักทีนั่นแหละฟาดไปเข้าไปเลยฟาดไปเข้าไป หนึ่งสองสามบึ้งบึ้งนั่นแหละ
ผมไม่เกี่ยวนะแม่สั่ง
โอ้ยถ้าแม่ลุกไปทำถนัดถนัดนี่ไม่พึ่งเองหรอกมันเป็นอะไรมันเศร้าอะไรขนาดนั้นฮะ
ก็อย่าให้ความหวังไง
อ๋อในความหมายของเพลงนี้เป็นยังไงวิเคราะห์กันชนิดคำต่อคำให้ฟังเลยสิ
ก็อย่าให้ความหวังถ้ายังลืมคนเก่าไม่ได้เออถ้ายังลืมคนของใจไม่ได้ถ้ายังในใจยังมีเขาอยู่เออก็ไม่ต้องให้
อ๋อ อ๋อ
มันมันเป็นชีวิตจริง
ความหวังเรา
มันเป็นชีวิตจริงเนี่ยโอ้แม่สงสาร
เออว่าแล้วก็สิให้
ผมต่อสายต่อสายตรงหาออฟสงกรานต์คนที่เขียนเพลงนี้แหละ
เออ อ๋
เออ
ว่า
อ
เออ
พี่ชีวิตผมเป็นอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชีวิตเองหรือชีวิตน้ำมันเนี่ย <laughs> เหมือนเพลงทุกเพลงช่วงนี้เขียนให้มันเลยนะ
อะไรก็โดน
<laughs> ลืมเรามาตอกย้ำกันดีกว่าคือลืมคนเก่าไม่ได้
ใช
ก็ยัง่จะผ่านเข้ามาในชีวิตมันแล้วมาหลอกให้มันมี
หลอกเขาไปเยอะเลยไปโดนบ้าง
อ๋อ จำสนองนี่เอง คนสวยเรื่องนี้นี่จะพูดให้ฟังนะไอ้เรื่องอกคงอกหักเนี่ยแม่เองผ่านชีวิตมายันขนาดอายุสิบหก สิบเจ็ดขนาดนี้เนี่ยนะ
หกสิบเจ็ดสิบเออหกสิบ
หกสิบเจ็ดอ๋อไม่ใช่สิบหกสิบเจ็ดนะอ๋อ
หกสิบเจ็ดสิบ
อ๋อ
แสดงว่า กว่าที่แม่จะได้ผมเป็นลูกนี่ก็ได้ผัวมาหลายคนแล้วใช่ไหม
โอ้ยเยอะแยะมากมายเดินไปนี่ท้าหัวซอยท้ายซอยนี่แม่กวาดเรียบหมด <laughs> ถ้าแม่ไม่เคยอกหักสักครั้งเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
แม่รู้สึกว่าอย่างนี้นะ
ว่า
เรามีค่าเกินกว่าที่จะเอาหัวใจไปฝากไว้ที่ใครได้
โว้
อัน
ย
ใช่ไหม
นี้แม่คติแม่หรือบอกเขา
กูเห็นใน ติ๊กต็อก มา <laughs> จำแทบตายเมื่อคืน แล้วหาโอกาสเล่นเนี่ยให้ดูมีคุณค่า ประสบความสำเร็จเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกเวลายังเหลือนะเพลงมันน้อยนี่นี่นี่ความฝันในชีวิตของเองเนี่ยจริงๆมันคืออะไรเองมีความฝันตั้งเป้าชีวิตไว้ยังไง
ครับ เอาจริงๆเลยความฝันของทุกๆคนเนี่ยย่อมมีอยู่แล้วบางคนอยากจะเป็นนักธุรกิจบางคนอยากจะแต่ความฝันตัวเนี่ยอยากเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กเลยอยากเป็นนักร้องอยากมี เอฟ ซี อยากเหมือนอาไมอยากเหมือนนักร้องหลายๆท่านแต่พอเวลาผ่านไปอายุผ่านไปก็เพิ่งมาตอบโจทย์ตัวเองได้ว่าการที่เราอยากเป็นนักร้องเนี่ยเราอยากมีอะไรอยากมีชื่อเสียงอยากดังอยากมีเงินเยอะๆความดังไม่คงที่ความดีคงทนใช่ไหม
อืม นี
มันก็เหมือน
อู้
่โอ้โห
เอ้ยวันนี้มันวันอะไรวะทำไมมันมีแต่อะไรเนี่ย
เออ มันในรายการเราต้องปรับให้มีสาระบ้างไม่งั้นเขาจะถอดออกแล้ว
ฝากผลงานฝากผลงาน
ฝากผลงานอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมหนึ่งผลงานเพลงนะฮะลงช่องแอปแดงแล้วนะฮะในช่อง YouTube นะครับผม
ไหนไหนเมื่อกี้โปรดิวเซอร์เขาชี้อะไรนะกล้องไหนนะกล้องนั้นนะกล้องไหนกล้องนู้นเหรอกล้องไหน
นี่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  กล้องนี้
กล้องนี้
กล้อง
นี่
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
ไหนกล้องกล้องกล้อง
นี่
มันก็เยอะซะเหลือเกิน
ตรงกลางเนี่ยตรงกลาง
กล้องไหน ตรง
มันมีอยู่แค่อันเดียว
กล้องเดียวอ๋ออ๋อดูดูหน่อยแล้ว
อ๋อกล้องนี้
อ๋อกล้องนี้
ก็ชี้นะ
โอ้ผิดกันหมด
กล้องนี้เอากล้องนี้
เออ
เลย
เอาพิษ
อ๋อผิดว่า
กล้องนี้อ่ะ
ครับโตณัฐวุฒิฝาก อย่าให้ความหวังในช่อง YouTube นะฮะช่องโตณัฐวุฒิแล้วก็ TikTok โตณัฐวุฒิช่องจริง Facebook โตณัฐวุฒิครับผมแล้วก็จะมีผลงานเพลงใหม่ๆฮะไม่ว่าจะเป็น cover ตอนนี้ถ่ายทำเรียบร้อยแล้วรอปล่อยในช่อง ช่อง YouTube นะฮะแล้วก็สองผลงานเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงหมอลำเอาใจพี่น้องบ้านเฮาคนอีสานครับแล้วก็เป็นผลงานเพลงช้าครับผมหนึ่งผลงานเพลงสองผลงานเพลงนี้จะปล่อยเร็วๆนี้ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
กลับมา โอ้ยเนาะ
โอ้ยก็ไม่รู้นะช่างภาพเขาชี้กูตรงมันมีแมงสาบอยู่ที่กล้องหรือไง
เออ
มันเดินไปดูสิ
อย่าลืมนะคะติดตามนะคะรายการคอซองคอเพลงทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะเวลาดีๆแบบนี้นะคะก็คือเวลาบ่ายสองโมงรับรองก็จะมา
ถึงถึงจะละ on air กี่โมงนะ
เรา on air บ่ายสอง
บ่ายสองถึงบ่ายสามใช่ไหมอ่าโดยป่ระมาณโดยประมาณทางทาง
ใช โดยประมาณนะคะ
ทางช่อง
ทางช่อง เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้า แอปพลิเคชัน เจ็ดสิบห้า แอปแอปพลิเคชันของ เอ็ม วี ทีวี
อ๋อคือโหลดแอปทางทางมือถือ
ใช่โหลดแอปก็ได้
จริงๆจริงๆไม่ต้องโหลดแอปแค่พิมพ์ว่า เอ็ม วี ที วี ก็สามารถดูได้เลย
ก็สามารถดูได้เลยเออ
อ๋อ อ่ะแล้วถ้าไม่มีทั้งทีวีไม่มีทั้งมือถือล่ะ
นี่ไง ทีวี stick ไงก็คือจะเป็นในรูปแบบของตัวเล็กๆเป็นทีวี stick อ่ะที่ที่เห็นที่อยู่อยู่หน้าจอนะคะก็คือจะเสียบใน
อย่างที่เห็นนะอย่างที่เห็นนะอ่า
ช่อง เอชดี
เอช ดีเอ็ม
เอ็มไอพอเสียบปุ๊บก็จะเปลี่ยนให้ทีวีปกติเนี่ยกลายเป็นสมาร์ททีวีซึ่งสมาร์ททีวีเนี่ยสามารถดูได้ไม่ว่าจะเป็น
ไอ อ่า
ช่องรายการฟรีฟรีทีวีนะคะรายการของ YouTube รายการของ Netflix รายการของ แอปพลิเคชันอื่นๆอีกมากมายมีครบเลยรวมไปถึง
อ๋อ
เอ็ม วี ที วี ด้วยมีคอซองคอเพลง
อืม อ่า
อ่ามีท่องเที่ยวมีหลายรายการเลยนะคะขอเพียงแค่มีเน็ต
โอ้ อ่ะเดี๋ยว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 กลับกลับมาหน้ากูทักทีเถอะวะเนี่ย
อ่าก็สามารถดูได้
<laughs> อ่ากลับมาแล้วกลับมาแล้วโอ้ย
เล่นง่ายเนาะ
<laughs> เป็นอะไรกันนะเนี่ยเออเอาเอาจะได้
นี่ไงช่างเขาหลับ
อ๋อ มาคืนดึกกันทั้งนั้นเลย
ได้ข่าวว่า ทั้งเล่นไพ่
โอ้
ทั้ง กินทั้งกินทั้งโกง
ก็วง
งานการไม่ทำ
ที่ร้านแกไง <laughs> เออนั่นแหละอ่ะ
ร้านไก่ย่างสุรินทร์อ่ะอ่ะ อันนี้คือมาสมัครดีเจ
ครับมาสวัสดีเจครับ
อ๋อ
เออยังไม่ลืมยังไม่ลืมสมัครยังไม่ลืมยังไม่
ยังไม่ลืมเนาะ
อ๋อ
ลืมยังไม่ลืม
ตกลงเนี่ย
สมัครดีเจ
จะเมตตารับไอ้โตลูกชายฉันเขาเป็นพนักงานสักคนได้ไหมล่ะแม่ มันเป็นอะไร
หัวเราะ
เออ
เออเออเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โอ้นอนนอนเออเออ
อะไร
น่ากลัวแดกดัก อันเก้าอี้หนีบ
เออ อ๋อ
หนีบผม
เอามันเป็นเรื่องธรรมดานะ
<laughs> เออฉันไม่รับ
ทำไมไม่รับเราฮะมันจะใจดงใจดำอะไรกันขนาดนั้น
รับทำไม
โอนเคลียร์สิ
แม่เคลียร์เลยแม่น่ะเคลียร์แม่พามาแม่เคลียร์สิ
เอาโยนกลับให้กู
ฉันไม่รับ
อ่ะทำไมไม่รับเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรว่ามาสิฮะ
ทำไมไม่รับล่ะ ไม่ดีตรงไหนเนี่ย
เออสถานีนี่มันมีเมียอะไรมันไม่มีปัญญาจ้างคนเพิ่มหรือยังไงยังไงยังไงเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ไม่มีปัญญาไม่ฉันไม่ฉันรับไม่ได้
ฟรีก็ได้อะ
ฉันอยู่ที่นี่เฉยๆฉันรับไม่ได้
เอาคือรับบ่ได้
ไอ้โต
ครับครับแม่
เอ็งดูว่าบรรยากาศมันแปลกๆไหมวะ
แปลกๆมากเลย
ตอนเข้ามาเนี่ยเออ มันมันมันดูเก่าๆโทรมๆยังไงฉกกลไหมวะฮะ อ่ะมึงจะทำอะไรมึงก็ทำสักที กูรออยู่เนี่ย กูจะได้เล่นต่อ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออ
ฉันไม่รับนะฉันไปแล้วนะ
เออเออ เหรอไปเอาจะไปแล้ว
ฉันไปละฉันไปละฉันไปละ
เฮ้ย
เฮ้ย แม่
ไอ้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 โต
ไอ้ แม่บ้านนี่ไปไหนอ่ะ
ขามันยังอยู่เลยมึงคุมไม่หมด
เดี๋ยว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 
ช่างว่าช่างว่าคนชี้ มึงคุมให้มันหมดหมดสิ ขา กูขอสักทีมึงไอ้มุกนี่ รอบเล่นเล่นไปเขาก็ด่าทีเลยมึงยังจะเล่นอีกเหรอ มึงยังจะเล่นกันอีกเหรอเอาไปเอาเอา
เอาไปเอาไป ฉันเป็นผีฉันเป็นผี
อ๋อ
เป็นผีเป็นผี
อ๋อ อ๋อเฮ้ยไอ้โตเนี่ยทำไมเขาไม่รับเราเข้าทำงานวะลูกฮะไอ้เห็นมันเนี่ยบรรยากาศมันแปลกๆเอากูก็เล่นลี
เออ
ขาน่ะคุมให้ไม่ด้วยนะ
ฉันไม่รับฉันรับไม่ได้ฉันเป็นผี ไปแล้ว
ไม่เชื่อ
ขาขา
โอ้ทีนี้ไปกันใหญ่เอากลัวมันหน่อยเว้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย แม่
หายตัว
ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ตรงนั้นแหละ โอเคน่ากลัวไปเลยไปเลยจบ เวทนาเจ้าของรายการว่ะ
กลับดีกว่า
สงสารมันเออไป
กลับดีกว่าไปไปไป
ปล่อยปล่อยมันอยู่นั่นไปปล่อยมันนะ
เอาเอาไปด้วย
โอ้